สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Mr. Hunter จอมพรานพาทัวร์ใน EP ที่ 8 จิตวิญญาณแห่ง Amazon นะครับ EP ที่แล้วเราลากันไปด้วยการสร้างเต็นท์ที่พักแรมชั่วคราว แผนของวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันมาด้วยตอนเช้า เราจะเข้าไปสำรวจบริเวณที่เป็นหุบเขานะครับ ที่เป็นถ้ำต่างๆ และก็จะดูว่ามีสัญลักษณ์นะครับ อะไรซ่อนไว้อยู่ไหมนะครับ หลังจากนั้นครับ เราเดินไปทางทิศตะวันตกกันนะไปโอ้นั่นไง ผมเจอแม่สาวน้อยตัวร้ายของเราแล้วนะครับเขาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จัดการเลยนะครับ ให้มันลาโลกไปอย่างไม่สมัครใจหลังจากนั้นผมจะกินต้นไม้ผลไม้แถวนี้นะ โอเค ผมเห็นทางเข้าถ้ำบริเวณด้านหน้านี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ระหว่างนี้ในการเดินถ้ำทุกครั้งอย่างที่ผมบอก สิ่งที่ต้องระวังคือ สัตว์มีพิษชนิดเล็กนะครับ แมงป่องหรือแมงมุมนะครับ โอ้ ณ ตำแหน่งนี้ผมเจอตำนานป้ายนะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่เจอแล้วหนึ่งอันนะครับณ ตำแหน่งนี้นะฮะนี่โอเค ไปต่อครับ ไปด้านนี้มีรู้สึกว่าจะเป็นทางออกของถ้ำนะครับนี่มีหมูป่าอยู่ด้วยนะครับนี่โอเคถ้ำนี้ เจอทางออกแล้วนะครับเดินสำรวจเลาะๆไป โอ้เจอเมล็ดมะกำตาหนูนะครับเราเจอทางเข้าถ้ำอีกช่องนึงแล้ว เดาว่าน่าจะเป็นทางทะลุหากันนะครับ ระหว่างถ้ำสองทางเห็นไหมอ๋ออุ๊ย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 อ๋อเกือบไปแล้วนะครับ บังเอิญหูซ้ายผมได้ยินว่าเสียงแมงป่องนะครับ ไปเถอะนะ เดี๋ยวจะบาดเจ็บโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะฮะว้าว ผมเจอน้ำตกแหล่งน้ำครับ นี่ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่รอช้าครับ ผมก็จะล้างตัวก่อน แล้วก็จะดื่มน้ำจากที่นี่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ปลอดภัยพอสมควรนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าน้ำที่มีการไหลผ่านอยู่ตลอดเวลาเราสามารถรับประทานได้นะครับ แต่ต้องมีสีสันที่สวยงามด้วยนะไม่ใช่มีสีสันที่ ไม่ค่อยแบบเป็นมิตรเท่าไหร่อย่างเช่นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ควรกินนะ ระหว่างนี้ผมก็จะทานพวก ขนมขบเคี้ยวนะครับของป่าผลไม้ไปก่อนนะ นี่ให้พลังงานมันเต็มนะครับนี่ กินนะครับ ไปต่อครับ อ๋อน้ำนี่มันไปที่ทานที่เป็นบริเวณ ป่าชายเลนของเรานะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับเนี่ย อ๋อ โอเคครับเราจะเลียบไปด้านบนอีกหน่อยนึง โอ้รู้สึกว่าเราจะมีมากแล้วนะครับ มีเยอะเป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับผ้าพันแผล เอาไว้สำหรับรักษาตัวเองด้วยแล้วก็ทำภารกิจด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวภายภาคหน้านี้เราต้องทำภารกิจกันอีกยาวไกลเลยนะ โอเคไป รู้สึกว่าผมจะเจอคนป่านะ ผมประดิษฐ์ด้วยใบยาสูบก่อนแล้วกันนะ นะครับประดิษฐ์แล้วนะครับ ประดิษฐ์เลย โอ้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 ได้ยินเสียงเหมือนเป็นแมงมุมนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนมีแมงมุมอยู่แถวนี้นะฮะ โอ้นั่นไง โอ้นี่ไงผมเจอมันแล้ว โอ้เราเจอแมงมุมยักษ์นะครับ แมงมุมนี้เอาไว้สำหรับ ทำแผลยาพันแผลได้นะ ดีนะ โอเค ตอนนี้เรามาบริเวณโพรงถ้ำด้านในนะครับ ทุกท่านอาจจะจำได้เส้นทางนี้คือเส้นทางเดิมที่เราเคยเดินมานะครับ เส้นทางนี้เมื่อเดินตรงไปข้างหน้าจะทะลุกับ ป่าชายเลนนะครับนี่ อ่านเลย
Gonna be spoiled
นี่ เราได้อีกจุดหนึ่ง แล้วนะครับเล่นจุด
as the angry spirit is.
นี้นะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ จะไปดูนะครับ นี่ เห็นไหม มีอยู่ตรงโน้นด้วยเห็นไหม ตรงโน้นเป็นป่าชายเลนที่เราไปเจอเรือสปีดโบ๊ทนะ เรา ตำแหน่งนี้ก็ 40 39 นะครับ นี่ 40 39 โอเคครับเราเดินขึ้นเหนือดีกว่านะ นี่ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดแปลกๆนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะเห็ดนี้กินไม่ค่อยได้หรอกกินได้เหมือนกันแต่ไม่ดีนะ สู้เห็ดแดงเราไม่ได้นะเก็บเห็ดแดงไว้ดีกว่านะ นี่ โอ้สงสัยเราต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับ สวัสดีครับพี่ นี่ อุ้ยว้าว ทำไมต้องทำแบบนั้นเล่า นี่ นี่ตามไปด้วยหนึ่งดอกเป็นไง ดับดิ้นไป นะครับ โอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ชนเผ่าเขาอยู่นะครับ ก็เลยล่อซะ นะ โอเคครับไม่มีอะไร เล็กน้อยนะครับสำหรับชนเผ่า อย่างที่ผมบอกคือเกมนี้ยากตรงที่การบริหารจัดการนะครับ ไม่ได้ยากกันที่ตอนการต่อสู้นะ ว้าวเจอกล้วยอีกแล้ว โอ้รู้สึกว่าเราจะเจอจุด ที่3นะครับ นี่บริเวณ41 38นะครับ เจออีกแล้วนะอะไรไม่รู้
They are the
เราต้องอธิษฐานบนแท่นบูชานะครับ นี่สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะนี่ โอเคตอนนี้เราเจอ2จุดนะครับ1 2 3นะครับนี่ ตรงนี้3นะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกสักหน่อยนะครับไปแถวๆนี้นะไป คือผมกำลังจะบอกว่าวิธีการวิ่งเข้าใส่คนป่าแล้วเรา ปาหอกไปโดนเขาแบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเลยนะครับ เพราะว่า เราปาเขาเนี่ยถ้าเราไม่โดนหัวเนี่ยเขาจะไม่ตายนะแล้วเขาก็จะใส่เรา หนึ่งทีนะครับทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะครับดังนั้น การทิ้งระยะห่างกับคนป่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เมื่อกี้ผมก็ อุ้ยผมได้ยินเสียงแมงมุมนะครับผมถอยก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่บริเวณตรงไหนนะ โอ้ตรงนี้มีพื้นที่ให้ผมเดินสักหน่อยนะครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมอาจจะต้องวิ่งแล้ว จุ๊บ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 นั่นไงครับกดชิปนะครับวิ่งวิ่งรัวๆนะครับก็จะโดดมาได้ โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอทางไปที่เกาะอื่นแห่งอื่นนะ แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ งั้นผมจะลงไปสำรวจด้าน ล่างแล้วกัน ที่เป็นไปได้นะครับว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้ ว้าวนี่ไงครับว้าวเราเจออีกจุดหนึ่งแล้ว นะครับแผ่นตำนานนะครับ
A beast like no other appeared and devoured one of the children.
นี่เราเจอจุดที่3แล้วนะครับจุดที่4นะครับวันนี้เราเก็บได้แผ่นตำนาน4แผ่นนะครับเนี่ย อ่ะเราไปไงต่อแล้วทีเนี้ยโอ้ลอดเลาะมานะครับเนี่ยโอ้อันตรายเลยเนี่ย อย่ากระโดดลงไปนะครับ มันตายเลยนะครับเนี่ยสูงมากเลยเนี่ย ไปครับไป เราลัดเลาะมาตามขอบผานะครับ คิดว่าน่าจะหาทางออกนะครับนะ เจอแหล่งน้ำนะครับ ว้าวมีรูปงูด้วยนะครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ย มีงูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย ไปเถอะ อันแน่ รู้สึกว่าผมจะเจอ ทางแต่ขึ้นไม่ได้นะครับผมติดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ขึ้นไม่ได้นะไปต้องรีบไปแล้วครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกาแล้ว ระวังนะครับการเดินบน พื้นที่คับแคบแบบนี้โอกาสตกสูงมากเลยนะ อ๋อนี่ไงมีทางเดินอยู่อ๋อนี่ โอ้ออกมาทางนี้นะครับเนี่ย มีทางเดินอยู่นะครับเนี่ย โอเคไปขึ้นไปครับ คิดว่าเราน่าจะสำรวจบริเวณที่เป็นโพรงถ้ำมาพอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ ขึ้นเหนือนะ ไปหาแหล่งน้ำนะครับแล้วก็สร้างเพิงที่พักซะ นะ ไปครับ โอ้ผมเจอเสียงคนป่าซะแล้ว ผมอาจจะต้องจัดการเขาเลยล่ะครับ กั้นหายใจแล้วก็ เก็บ1เม็ดนะครับ1เม็ด2เม็ดอุ๊ยโอ้ ผมเจอเขา ยิงบริเวณหน้าท้องผมนะครับ โอ้ อ่ะโอเค นะครับตอนนี้ ผมอยู่บริเวณหมู่บ้านคนป่านะครับ คิดว่า ผมได้จัดการพวกเขาไปหมดแล้วนะ ระหว่างนี้ผมจะทำการสร้างที่พักแล้วแหละครับ เพราะว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องพักผ่อน โอเค ตอนนี้เราใช้แสงจันทร์นะครับในการที่จะสาดส่อง นำทางของเรา เราอยู่ในตำแหน่ง 41 38 นะครับ 41 38 ก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับใกล้ๆ นะ โอเค ผมอาจจะต้อง ลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพ ที่เราจัดการคนป่าไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้าแล้วกันในเช้าวันต่อมานะครับ ว่าเราจะสำรวจเจออะไรบ้างแถวนี้นะครับแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ สำหรับ EP นี้ขอลาท่านผู้ชมไปด้วย ภาพบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ